ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์ อาฮ่า วันนี้ผมกับลูกกระจอกพี่ร็อคจะไปขอท้าทาย obby สุดลื่นปืดปานเขาว่ากันว่า obby อันนี้ลื่นปืดปานเลยฮะ เพราะเราไม่ได้เข้าไปเล่น obby แบบธรรมดา มันเป็น obby สเก็ตบอร์ด เป็น obby เด็กบอร์ด ทุกคนรู้จักป่ะฮะ สเก็ตบอร์ดอะหล่อเท่ที่มันเป็นกระดานไถๆที่เขาฮิตกันอยู่ช่วงนี้อะเอ้ย husky อยากเล่นหมา เห็นเขามีหมาหลายตัวเล่นได้อะ husky จะน้อยหน้าไม่ได้ husky จะต้องเล่นบ้าง ผมจะเป็นสุดยอดหมานักสเก็ต Let's go เฮ้ยพี่ร็อค
เมียวนี่ดูแฟกดูนี่ดูเล่นท่านี่
ผมก็ทำได้อะดูนี่ดูนี่ชูฮัชชู
เอ้ยโอ้โหมีกระโดด
ชู
<laughs> บางโง่ดูฉันเนี่ยช่วยด้วย
พี่ล็อก
<laughs> พังงาบอยู่นะ
พี่ร็อคสเก็ตบอร์ดเขาไม่ได้เล่นด้านนั้นนะฮะ
คุณลุกไม่ได้คุณลุกไม่เป็น
ยินดีด้วยฮะพี่ล็อก
เอ้ย ได้แล้ว
โอ้โหลุกแบบ slow motion โอ้ยมี FC ด้วยเราต้องพิมพ์ตอบเขาว่า KFC
เย้
พี่ร็อคสเก็ตบอร์ดเนี่ยมัน easy เกินไปเราไม่เล่นแค่สเก็ตบอร์ดแน่นอน
แล้วไงต่อ
เราจะไปเล่น obby ทั้งสเก็ตบอร์ดอย่างงี้เลยนี่พี่ร็อคหมาจะโชว์ให้ดูว่าหมาเล่นสเก็ตบอร์ดเป็น
ไหน
จ้าเบา
<laughs> ชนเสาเนี่ยนะ
เฮ้ยเอาไหมแกตัวแกตัวแกตัวเอ้ยจ้าแหว
<laughs>
ไม่พูดพร่ำทำเพลงเรามาแข่งกันดีกว่า
ได้เลยหมาโง่
Let's go
นี่ฉันต้องถึงก่อนแกไปละ
มาไปก่อน
stage หนึ่ง
จ้า
ผ่านละนี่นะ stage สองแล้ว
ไม่แน่ บัดบัด
<laughs> ลาก่อนหมาโง่
เอา เฮ้ยพี่ร็อคดูดิเราเอาขาไถบอร์ดด้วยหล่อเท
โอ้โหเหล่ท่อมากสุดยอดเฮ้ยไต่ราวฉันจะไต่ราวโชว์นี่โอ้ก็เท่
โอ้สุดยอดเลยค่ะพี่ร็อคไหนพี่ร็อคลองพุ่งออกข้างๆให้ดูหน่อยค่ะ
ไม่เป็นไร <laughs> นี่หมุนโชว์นี่
เฮ้ยพี่ร็อคกดอะไรอะเอาลาก้อยพี่ร็อค
เอ้ย โอ๊ยไม่เกะอย่ามาแซงฉันไม่มีทางไม่มีทาง
ผมแซงพี่ร็อคผมแซง
ไม่มีทางแต่แกแค่ตัวเย่
อันนั้นไม่พี่ร็อคมาขึ้นไม่ได้
แดแดดิแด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 ดิแดเอ้ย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 รอด้วยรอด้วย
เฮ้ย มาแล้ ว มาแซงฮ่า
ไม่มีทางฉันไม่แกแซงหรอกนี่ดู
เอ้ยนี่มันอุโมงค์อะไรอะพี่ร็อค
เย้ยสุดยอด
ว้า
ว้าว
วโอ้ยมันเร็วมากพี่ร็อค
อุ้ยปืนปาดมากเอ้ยระวังตกนะหมาโง่
เอา
เฮ้ยฉันยังอยู่เฮ้ยฉันเอ้ยเออ
พี่ร็อค
นี่เป็นไงล่ะ
มาลุกแบบ slow motion
มาโง่แล้วเข้าดินแดนแห่งความ easy แล้ว
เอาแล้วนี่ไม่ใช่ easy เหรอมันจะ เออทำไมมันยากอย่างนี้อะพี่ร็อคที่เราอันนี้คืออะไรอะ
เอ้ยสีเขียวหมาโง่สีเขียว
ไม่อะผมเห็นแล้วอะ
<laughs> หมาโง่สีเขียวจริงๆ
พี่ร็อคจะหลอกผมมาดูเอาแล้วทำไมพี่ร็อคไม่มาสีเขียว
<laughs> ไงล่ะ
พี่ร็อคตัวพี่ร็อคอยู่ตรงนี้แต่บอร์ดพี่ร็อคไปนู่นแล้วอะ
อ๋อจริงเหรอ
พี่ร็อคผีหลอกจ้าโอ้นี่อะไรอะ
เฮ้ยมาโง่แกถึงกระทะแล้วเหรอ
นี่คือกระทะเหรอ
เออฉันเรียกมันกระทะไม่กระจานดาวเทียม
ไม่นะ
ไอ้นี่สุดยอด
โอ้โหพี่ล็อก
อ๋อตอนนี้หมาตกแน่นอนครับทุกคน
หลอก หมาจะลอกทางลัด จ้า ยาแหว
<laughs>
โอ้พี่ร็อคพี่ร็อคดูตรงนู้นดินั่นคือเส้นทางที่เราต้องไปเหรอ
โอ้โห
ไกลริบลิ่วเลย
โคตร ยาวกว่ากำแพงเมืองจีนอีกมาโง่
พี่ร็อคเราคิดถูกคิดผิดเนี่ยมาเอาบีเนี่ย
ได้ข่าวว่าแกเป็นคนชวนฉันมา
พี่ร็อคแหว
ลาก่อย
โอ้ไม่พี่ร็อคเรามาด้วยเฮ้ยหมามาแล้วพี่ร็อค
<laughs> อ้าวเหรอฉันหลับแล้วเนี่ย
ข้างหน้านี่ลายยาหมาพุ่งไปเลยยูฮู
ปุ้งเลยนะเฮ้ยโอ้โห
ว้าวมาผ่าน
ขอบคุณ เฮ้อขอบคุณที่โชว์ว่าอันไหนคืออันที่ถูกต้องเฮ้ย
โอ้แล้วก็ไอพี่ร็อค โอ้ยไอชามข้าวหมานี่มันโดดยากมากเลยอะพี่ร็อค
มันยากตรงไหนแค่เนี้ยมันเป็นเรื่องง่ายๆทำให้ดูเฮ้ย
แล้วก็ลูกพี่ เหมือนที่หมาบอกไงฮะทุกคนมันคือ obby ที่ลื่นปืดวัดที่สุดไม่โอ้ลูกพี่หมาก็ไต่ราวได้หล่อเท
เฮ้ยเลท่อ
นี่อะไรอะพี่ร็อคน่ากลัวพรมหนูแท้เหรอฮะจะเออหมายังรอดอยู
เฮ้ยฉันกำลังยอดอยู่
่ พี่ร็อคหมายังอยู่
ไอ้
อาจะแบ พี่ร็อครอมาด้วย
ทุกคนเราจะได้ยินคำว่าหล่อมันด้วยประมาณ100 กว่าครั้ง ค <laughs> ลิปนี้
เอ้ยเอ้ยมาได้ฮ่าฮ่า
เฮ้ยไปเลยเอ้ยขอเลี้ยวช้าๆไปก่อนปลอดภัย safety first
เนี่ยหมาจะไปแบบเต่าคานอย่างเงี้ย slow life
เฮ้ยหมาโง่เราใกล้จะผ่าน easy แล้วดันต่อไปเป็น medium แล้ว
โอ้ยสุดยอดพี่ร็อคเราโคตรเก่ง
โอ้โหหมาโง่มีของชอบของแกด้วย
โอ้ไม่ oh no เลเซอร์พี่ร็อคเราต้องพุ่งไปชีวิตมีให้พุ่งชน
เออ
นี่นาย
โอ้โหเราไต่ท่อสเก็ตบอร์ดไต่ท่อแป๊บ
โอ้ยพี่ร็อคท่อมันลื่นด้วยสู้ชีวิต
กดลุ้นเลยเลยโอ้ลุ้นมากลุ้นลุ้นลุ้น
เออมันไหลมันไหล
ไอ้ฉี่จะแตกอยู่ละ
จ้า checkpoint
มาโง่ นี่เป็น item พิเศษสีแดงๆเนี่ยเก็บดูสิ
ได้เลย
<laughs>
พี่ร็อคลองหมา
ไอ้หมาโง่โอ๊ย
หมาจะไม่ตัวเย่ มาแซงพี่ล็อกแล้ว
เอาอีกแล้ว
มานำพี่ล็อกแล้ว
ใช่หรือเปล่า
มาหลอดเอาไป
<laughs> ใช่หรือเปล่าใครนำใครนำ
เอ้ยหมาพลาดลงเมื่อกี้ไม่งั้นหมาถึงก่อนลูกพี่แน่นอน
และคำต่อไปที่มันจะพูดก็คือ
แบ เอ้ยหมามาแล้วลูกพี่
โอ้โหก็จะมา
เอ้ยตรงนี้อะไรยา
อุ้ยลาวาระวังนะ
อึบ โอ้ยพี่ร็อคอยู่เฉยๆมันไหลลงด้วยเนี่ย
ใช่มันเป็น slope
เออจ้าใน
เฮ้ยจ้ะ
โอ้พี่ร็อคอันนี้มันต้องบดแบบ
เอ้ยจ้ะ
โอ้ลาก่อยลาก่อย เออไอ้ล้อหมาติดนะพี่ร็อค
เออนี่ไต่ราวโชว์
เอ้ยอย่าไต่ราวทำ
เฮ้ย
ลาก่อยพี่ร็อค
ไม่เป็นไรกระโดดตรงกลางก็ได้
ใช่เลยเอาแบะ
เฮ้ยกระโดดตรงกลางได้หมาโง่ เอ้ยกระโดดสองทีดิ
ปะเถอะ จ้า ยูฮ
เออเฮู้ยหมาโง่ของชอบแกเลยตารางหมากรุกมรณะ
โอ้โน
เอ้ยอย่า
ไอแบบนี้นี่คือผมตู้แย่ตลอดเลยอะ
หมาโง่ฉันมีเทคนิคมาบอกแกเห็นไหมเห็นตรงที่มันเป็นมุมนี้ไหมมันกระโดดง่ายนี่
โอ้กระโดดตรงมุมนั่นเอง
เอ อกระโดดทะแยงมุม
จ้า
แกยังจะตายอีกเหรอ
มันลื่นนะลูกพี่เห็นว่าเพื่อนเขาตัวเย่เหมือนกัน
ฉันไปก่อนนะ
เอ้ยรอหมาด้วย
โอ้โหโอ้โห ภาษาฮัสกี้ว่ะทุกคน โอ้โหอาบูจะบาเข้ามา โอ้โหจะบาแอบ
เออพี่ลองไป
Eventually.
เอ้ยพี่ร็อคมาถึงแล้ว
เฮ้ยหมาโง่ FC บอกว่าหมาโง่สู้ๆ
เอ้ยมี FC มาอ่ะ
อ่ะ FC ฟลึบไปแล้ว FC
จ้าเออแบบ
โอ้โหแกงกระทะอีกแล้วหมาโง่
พี่ร็อคมาอยากลองไต่อันเนี้ยจู
หมาโง่แก
แบบ
ธรรมดาให้ผ่านก็พอไม่ต้องลองไต่หรอก
มันหล่อเท่อะพี่ร็อคจ้าโอโนชามข้าวหมาเออ
ทุกคนดูมันนะ
เฮ้ยมาเออ
เรียบร้อยฟลึบไปแล้ว
พี่ร็อคไปได้ไงอะ
ฉันเก่งยังไงล่ะ
เอาแหละ โอ้
ทุกคนดูหมาโง่เดี๋ยวมันก็ฟลึบอีกเดี๋ยวดูนะ
เฮ้ยหมาเชื่อมันนี่หมารู้หลักแบบไม่
รู้หลัก
มันต้องค่อยๆกระดึบกระดึบ จ้ากระดึบกระดึบ จ้าเย
โอ้สุดย้อด
นี่อะไรอะลูกพี่น่ากลัวเฮ้ยอะไรอะเออมันจะมาเออ โอ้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 หมาผ่าน
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ no โอ้หมาผ่านพี่ร็อค
เป็นไปได้เป็นไปได้
พี่ร็อคออกมาจากท่อส้วมเร็ว
แป๊บนึงพยายามอยู่มันเงิบเมื่อกี้
ว้าทุกคนพี่ร็อคผ่านไม่ได้ค่ะ
เฮ้ยอะไรอะไรไอ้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 
เอ้ยดู ว้าพี่ร็อคตัวเย่ฮะ
อ๋อโนจะต้องไปชามข้าวหมาใหม่แล้วเนี่ย
ผมไปก่อนแล้วผมเข้า checkpoint ก่อนแล้ว
หมาโง่ละด้วยเด้
ทุกคนหันในที่สุดพี่ร็อคก็ต้องให้ผมเหรอ
<laughs> มันรอพูดคำนี้มานานแล้วสินนะไอหมาโง่
ผมเล่นท่ารอพี่ร็อคนี่หล่อเท่ชุบชุบชุบชับชุบชุบโอ้มาแล้วเหรอฮะผมรอตั้งนาน
โอ้ ไอหมาโง่ก่อน
จ้าอะเบะ
ใจเย็นหมาโง่ก่อนแกจะเข้าไปแกอ่านป้ายก่อน
โอ้ ระดับ hard
ใช่แล้วนี่มันต้องไต่ราวแบบนี้ทำให้ดู ไป
พี่เราเมื่อกี้มาเกือบผ่านแล้วอ่ะ
แต่ก็ไม่ผ่านไงก็แค่เกือบไง
นายนายเย้
เอ้ยเย้ผ่านแล้วสุดยอดโอ้โคตรเท่เลยหมาโง่
วู้ฮู้ โอ้พี่ล็อกตรงนี้คืออะไรอ่ะ
อ๋อ
โอ้มาได้มาได้
ฟึบไปแล้วครับทุกคนครับ
พี่ล็อกเรามาด้วยจ้า
เฮ้ยหมาโง่เพื่อเป็นการให้แกผ่านไม่ได้ง่ายๆเดี๋ยวฉันจะสาธิตวิธีการผ่านตอนนี้ให้ดูก่อนเคไหม
ได้เลยค่ะพี่ล็อกเพื่อนตุยเย่แบบบุฟเฟ่เลยค่ะ
เฮ้ยจับตาดูให้เดเลย
ได้ค่ะผมจับตูดดูอย่างตั้งใจ
เอ้ย
สุดยอดลูกพี่นี่เดี๋ยวหมาจะโชว์ให้ดูเชี่ยบอก
เหมือนกันเด้เอานี่แหละ ไอ้
เฮ้ยพี่ล็อกหมาไปได้หมาไปได้วู้ฮู้
ดูข้างหลังซะก่อนเน่ไปแล้ว
เย้ สุดยอดพี่ล็อกเราเท่ระเบิดเลยยาวู้ฮู้
แน่นอน
พี่ล็อกนอนไปเหรอครับว่าจะมาไม่ โอ้โนพี่ล็อกมาต้องกระโดดใหม่
เฮ้ยมาโง่อีกนิดนึงเราก็จะจบด่าน hard ได้แล้ว
เฮ้ยอันนี้ดู easy พี่ล็อกมาว่ามันเล่นได้นี่ไง จ้าจ้า จ้า พี่ล็อกเราต้องไปแบบ slow life เดี๋ยว
ใช่ช้าแต่ชัวร์ดีกว่า
ช้าแต่ชัวร์ตัวเป็นคนอ๋อโนใหม่
<laughs>
ช้าแต่ชัวร์ช้าแต่ชัวร์
ฟรึบอีกคน
มาไม่น่าเล่นมุกเลยพี่หลอก
ต้องบอกว่าฟรึบอีกตัว
โอ้ยพี่ล็อกมาแล้ว
เฮ้ยมาโง่ป้ายเขาเขียนว่า warning ice is slippery
อ๋อนี่คือน้ำแข็งเหรอฮะ
โอ้โหสเก็ตบอร์ดก็ลื่นอยู่แล้วนี่ยังมีความลื่น double ลื่นแล้วเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหมันลื่นจริงด้วยพี่ล็อก
เฮ้ยเอาไป
เอาบ้าหมู
ไปไปไป
เราเอาปุ๊บไปปุ๊บยาปุ๊บป่าปุ๊บ ปุ๊บป่าจะปุ๊บเอามันโน
อะไรไป
แต่มาเข้า checkpoint ทันฮะ
กูเข้าไม่ทัน
พี่ล็อกอันนี้คืออะไรโดนได้ไหมอ่ะ
นี่เราไปข้างๆวิธีแบบปลอดภัย 100%
เราโดนถูกมันได้ไหมอ่ะ
ได้ไม่เป็นไร
โอ้มาคิดว่าเลเซอร์โอ้โหนี่ไงเลเซอร์ของจริง
อันเนี้ยไม่ได้แน่นอน <laughs> เอ้ย
แล้วก่อยลูกพี่ ชีวิตมีไว้พุ่งชนในนา
นี่ไงกระโดดข้ามแบบขั้นเทพ
ในนาเอาไปเพื่อนตัวแย่โอ้หมาพานพี่ล็อกหมารอพี่ล็อกอยู่ในด่านฝาชีครอบข้าวเนี่ย
เฮ้ยเอาเนี่ย ฝ่ายชี้ครอบข้าวโอ้ยกูตายอีกแล้ว
ทุกคนฮะช็อตเด็ดกีฬามัน
ไม่มีละ เมื่อกี้ไม่เอาจริงนี่เอาจริงแล้วต่างหากโอ้ฝาชีครอบข้าวจริงด้วย
เนี่ยฝาชีพี่ร็อคพองมายังเยอะ มันลื่นพี่ร็อคเบื่อก็มาสู้ชีวิต
โอ้หมาโง่
มายังอยู่
ไอ้
มาไม่อยู่แล้ว
หมาโง่รอด้วย <laughs> หมาโง่ฟรึบไปแล้วทุกคนครับ
พี่เราก็ต้องอยู่ตรงยอดมันน่ะ
โอ้เนาะ
ไม่งั้นมันไหลปืดบาดเลยจะบอก
ไอ้ด่านฝาชีนี่มันยากจริงๆเลย
ในที่สุดเราต้องเฮ้ยนั่นมาเดี๋ยวมายังไม่พร้อม เราต้องค่อยๆก็เย้
ไอ้เย้ หมาโง่ของชอบแกอีกแล้ว
นี่อะไรอ่ะ
ป๊อกกี้รสสตรอเบอรี่
ไม่เอาอ่ะโหเราจะลงไงอะพี่ร็อค
เอ้ยลงมาเลยไม่โดนหรอก
ลงไปเลยไม่อู้จริงด้วยพี่ร็อค สุดยอดเลยลูกพี่
ฮ่าฮ่า
ไปเลยไม่โดนหรอกวู
โอ้โหไม่โดนแต่ตกตาย
้ เฮ้ยพี่ร็อคมาผ่าน
เฮ้ยเป็นไม่ได้
วู้ฮู้ เย้ ทุกคนดูสิฮะมาถึงก่อนพี่ร็อคอีกอ่ะ พี่ร็อค มันเหลืออีกตั้ง6ด่านอ่ะ
เอิ่ม
ไว้เรามาต่อ EP หน้ากันไหมฮะ
ฉันว่าต้องเป็นอย่างนั้นแหละไม่งั้นพี่ชายตัดต่อจะตัวแย่
ถ้างั้นเราขอลาทุกคนไว้ที่ ด่าน hard ก่อนนะฮะครั้งหน้าเรามาเจอกันที่ด่าน advance กัน
เอ้ยแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราลองสักทีหนึ่งไหมถ้าเกิดเราไม่ตายเลยเราจะเท่มากนะหมาโง่
โอ้ยพี่ร็อคไม่แน่เราอาจจะผ่านเลยก็ได้โอ้
ใช่
โหมันคือสเก็ตบอร์ดพี่ร็อคไอ้
นี่
สเก็ตบอร์ดโดดบนสเก็ตบอร์ดเลาะแหละ
นี่ ไม่มีทางที่จะ
นั่นแหละฮะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมากับพี่ร็อคด้วย บ๊ายบาย